สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับซากันชิโนมิยะประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ในเกม Kaiju No. 8 The Game ที่วันนี้ผมมารีวิวซากันให้ดูก่อน ก่อนที่เราจะไปดูโฮชินะ
準備済んで。
ไคจู Number 10 กันนะ ไปดูซากันกันก่อนครับเพราะว่าผมปั้นมาแล้วเลเวล100เลเวล
ここからです。
skill 8 หมด จะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และเหล่ากองทัพ player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับ 10 ที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้งวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วพบกันที่บูธ Richman Shop มา สักกันหรือสแกนนะครับผมบอกเลยว่าผมปั้นมาเลเวล100 ยังเป็น C0 อยู่นะ จริง ๆ C1 จะดีมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด C1 พี่แกเนี่ย จะให้ cri damage บวก 30% 2 turn กับทุกตัวละครที่เป็นฝ่ายเรานะ ซึ่งโกงมาก ๆ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรา C1 ไม่ได้เราก็จะรีวิว C2 C3 C4 C5 C6 ไม่ได้เช่นกันนะครับผม เพราะฉะนั้นผมขอข้ามส่วนนี้นะ ส่วน unique part ที่ใช้นะครับก็จะเป็น Def Effect Hit Rate แล้วก็ Fire Damage นะ จริง ๆ แล้วไอ้ตรงกลางอ่ะน่าจะเป็นพวกลด ultimate skill ให้ ultimate skill กลับมารีบ่อยๆนะ แล้วได้ fire damage มาด้วยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวไฟนั่นเองนะครับ เป็นสายหมัด Defender ธาตุไฟนะครับผม ส่วนอาวุธผมยังมีอาวุธเฉพาะของเขานะครับผม ซึ่งก็ไม่อัพมาเลย ไม่ได้อัพมาเลยนะครับผม ผมเอาแลกอาวุธไปกับโฮชินะไปแล้วนะครับผม แล้วก็เลเวลมาที่ 100 นะครับตรงนี้ มาดู skill กันนะครับ พอเลเวล100 ก็จะปลด พวก skill ตรงนี้มานะ พวก skill ตรงนี้มา ซึ่งมันก็เพิ่มพวก base พื้นฐานนะครับผมกับพวกโจมตีอะไรก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ มาดู skill แรกกัน skill แรกเนี่ยสร้าง damage ธาตุไฟ 62%นะ แล้วก็ unit อ๋อทุก unit เป็น single เป็นซิงเกิลก็คือโจมตีได้จะมีโจมตีเดี่ยวนะครับผมโจมตีเดี่ยว ใช้พลังของ Def ด้วยนะ เพราะฉะนั้น น้องน้องซาแกนเนี่ยต้องใช้ Def ในการปั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยปั้นใช้เซตของ นี่มานะครับโบเวียนโบเวน โบวายอ่านว่าอะไรครับโบวายโบวาย โบวายมันจะเพิ่ม Def นะครับเนี่ยจะเพิ่ม Def damage take reduction แล้วก็ shield apply multiple แล้วก็เพิ่ม Def มา 6% 3 stack นะครับผม skill ของน้องส่วนใหญ่จะเป็นการโจมตีด้วยการใช้ Def นะครับผม ส่วน skill ที่ 2 เนี่ยแล้วก็ 100% apply ยั่วยุ 2 turn ใส่ไคจูนะ แล้วก็สร้างโล่ 14% ของ def นะครับผมสร้างโล่ให้ตัวเองนะครับผมตรงนี้ ulti ครับ ulti apply จาก damage ของ def นะครับ 23.2% เป็นเวลา2 turn ใส่ unit นะครับผมใส่เป้าหมายนะครับ แล้วก็ apply ATK 14%เห็นไหมว่า ATK มันน้อยกว่าในส่วนของ def นะ แต่ถ้าเกิดเราปั้นได้ทั้งคู่เลยนะ ปั้นทั้ง ATK กับ def ได้เลยนะครับผม แล้วก็จะทำ fire damage ด้วย 91%จากค่า def ของเราใส่ไคจูทั้งหมดนะครับผม ulti นี่เป็นโจมตีหมู่ด้วยนะครับ skill 4นะครับผม skill ที่ 4 ก็คือเป็น skill follow up นะครับผมก็จะโจมตีด้วย fire damage 105%ของพลัง def อีกแล้วนะครับผม def มาทั้งนั้นเลยนะครับตรงนี้ออกมา passive ครับ passive เป็นจะ inner flame นะ ใส่ unit 5 stack นะครับผมซึ่งมันจะรุนแรงมากๆนะครับผมก็คิดจาก def อีกแล้วนะครับ 46%ใส่ target นะครับ inner flame ก็จะบวกจาก ultimate multiple 18%บวก damage defect อีก 6%นั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็เน้นค่า def นั่นแหละนะครับผมก็เป็นตัวโล่ที่มี damage นะครับ เป็นตัวโล่ที่มี damage อ่ะเดี๋ยวเราไปลอง
僕がお前を使うんや。
test กันนะครับ ไป test กันแล้วข้างๆนี่มันหายไปไหน โอเค ตกใจนึกว่ามันหาย ไปลองเฟรนช์15 เลยนะครับผมเฟรนช์15 นี่ผมยังไม่ได้ทำไว้นะ เพราะผมรู้ว่าจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับผม เพราะฉะนั้นทีมที่ใช้เนี่ยจริงๆมันควรใช้ในทีม 2 นะ แต่ผมจะใช้ทีมแรกให้ดูเลยนะครับผม แน่นอนว่า เดี๋ยวโฮชินะเดี๋ยวผมรีวิวผ่านอันนี้เหมือนกันนะครับผม ด่านแรกนะครับ เอานารุมิ แล้วก็สแกนเลยนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเรโน่เราจะมาแทนอิซาโอก่อนนะ ส่วนทีมที่2เนี่ย ทีมที่2อ่ะเดี๋ยวใส่ไปก่อน ใส่มั่วๆไปก่อน แล้วก็ทีมที่2เนี่ยจะใช้ไคจูนะครับ นารุมิไอ้ไม่ใช่ เดี๋ยวให้ดูโฮชินะนิดนึง ให้ดูโฮชินะนิดนึง แล้วก็สกันไอ้ไม่ใช่สกันอิซาโอนะครับอิซาโอแค่นี้พอนะครับ เราตัวนี้ออก เอาไป3อย่างละ3ตัวก่อน จะมีตัว def ทั้ง 2 ตัวอยู่ในทั้ง 2 ทีมนะ แล้วก็ตัว damage นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับผม มา เดี๋ยวเรากด auto เลยนะ มาดูว่าน้องทำอะไรได้บ้างนะครับอานุมิเปิดไปก่อน จริงๆ เอาสแกนเปิดตัวแรกเลยก็ได้นะว่าไอ้นี่มันตี แต่นี่เรา speed น้อยไงสแกน speed น้อยนะครับปึ๊บไปแล้วแตกไปแล้วหนึ่ง
傷つけさせない。
ไปครับ
この身をかけて。
จังหวะนี้กางโล่มาให้กับตัวเองนะ
心配無用。
skill 2นี่กางโล่ให้กับตัวเอง
攻める。
แล้วมีเคาน์เตอร์ด้วยนะครับ เอาเรื่องจัดนะฮะ เรื่อง passive นะเคาน์เตอร์นะครับ
逃がしません。
นี่นะ follow up น้อง follow up ปากับปาโล่นะปาโล่แต่นี่ของเราอาวุธไม่ได้อัพมาเลยนะครับ น้องเป็นตัวโล่นะ น้องเป็นฝ่าย def นะครับอันนี้แตกไปแล้วหนึ่ง
私が相手です。
ปาไปจังหวะนี้ ฟันไปครับ อ๋อ ทุกตัวของผมเลเวล100หมดแล้วนะครับ ในทีมเนี่ยเลเวล100หมดแล้ว อาวุธก็100หมดแล้วนะครับ ยกเว้นซากันนั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวดูน้อง น้องค่อนข้างโหดเลย น้องเป็นตัว def แล้วก็ฟาดไป
叩き伏せる。
damage ไม่ค่อยจัดจ้านนะแต่ว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างมียั่วยุด้วยมีเคาน์เตอร์ด้วยนะครับครบเครื่องนะครับบอกเลยเป็นตัวครบเครื่องมากๆนะครับ
ません。反撃します。
ก็คือแบบน้องก็จะ
先陣を切る。
def ไปเรื่อยๆ def ไปเรื่อยๆ ยังไงแป๊บเดียว มาถึงบอสแล้ว มาถึงบอสแล้ว เอาเรื่องสวัสดีน้องเชนนะดูไปแล้วเหรอเอาเรื่อง10 ตอนรวด มา เรามาเจอบอสใน wave ที่2อะ อันนี้ต้องเป็น damage เป้าอ่ะ damage เป้าแตกไปแล้ว ulti เรากดเขา auto ได้อยู่แล้วจังหวะนี้นะครับผมเรากด auto อยู่แล้วจังหวะนี้ ไปอย่าง freeze ด้วย
食い止める。
มาครับสกัด
守り通す。
กลางโล่มาครับ skill 2พร้อม ulti มาแล้วครับ ulti น้องครับ ปล่อยโล่
シールド展開。
เผาไหม้ เผาไหม้ด้วยโล่ครับ นี่ damage ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ว่า ก็ถือว่านี่ไงแทงให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับผม แล้วยูยูเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์ยูยูติดที่อยู่ที่บอสนะครับก็คือสัญลักษณ์โมโหนะ
心配無用。攻める。
ก็จะโดนตีบอสจะตีไปที่ซาแกนตัวเดียวแล้วซาแกนก็จะทำเคาน์เตอร์ด้วยนั่นเองนะครับผม damage หลักจริงๆจะไปอยู่พวกเรโน่กับนารุมิมากกว่านะครับ ซาแกนนี่เป็นตัวแบบ
私が相手です。
ยั่วยั่วยั่วเรื่อยๆนะครับผม ยั่วเรื่อยๆเอาละบอสใกล้ take down แล้วครับ จะทำอะไรขึ้นมาใหม่ไหมโอ้โหแล้วสร้างโล่ขึ้นมาจังหวะนี้ สบายๆครับมีเคาน์เตอร์ครับ
お返しです。
นารุมิบอกไม่ไหวแล้ว ulti เลยแล้วกันแต่ ulti จังหวะที่ยังไม่ได้ take down นะ ulti ไปแล้วเดี๋ยวติด take down นะครับเดี๋ยว follow up ด้วยสักกัน ว่าไป เนี่ย เปิดปลายลงไปนอนครับ follow up ด้วยสักกันพอดีครับ
畳みかける。
ปาโล่ไปครับไม่ แล้วก็ยิงจูเลโน่ยิงอย่างแรง
ここは通さない。
จัดต่อครับด้วย
この身をかけて。
skill 2ครับ ฟาดไป บอกเลยว่า บอสนี่น่าจะสบายขึ้นเยอะฮะ เดี๋ยวผม spoil โฮชินะให้ดูหน่อยๆด้วย spoil โฮชินะให้ดูหน่อยๆด้วยคลิปหน้าอย่ามาดูกันนะครับ แล้วโฮชินะที่ผมจัดหนักจัดเต็มมาจะเป็นยังไงอันนี้ลูกรักแน่นอนเดี๋ยวถ้าเกิดได้ไคจู core มาเมื่อไหร่ up level skill เต็มหมดแน่นอนครับ
接近します。
เพราะว่าตอนนี้มีไคจู number 8ของเราตัวเดียวนะที่เลเวล10ทุก skill นะครับ ไปดูคลิปย้อนหลังได้ลงไปนอนละ เรียบร้อย ยังไง ดีจัดนะไม่มีใครตุยเลยฮะ จากตอนแรกที่เราใช้อิซาโอะแล้วเลโน่ตุยนะในตอนไลฟ์ครั้งที่แล้วนะครับด่าน15เนี่ยแหละ นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูโฮชินะกันครับ ให้ดูแบบคร่าวๆไปก่อนตรงนี้ปาดไป ตีหมู่ ตีหมู่เอาเรื่องก็ take down ไปหนึ่งไง take down ไปหนึ่งไง นี่อิซาโอะบอกกลางโล่มา สบายสบายนะจังหวะนี้มีตัว damage 3 2ตัว มีตัว damage 2ตัวตัว defense 1ตัวเพื่อยั่วยุกับกลางโล่นี่บอกเลยว่าดีจัดนะ
撃破。
แล้วตัดมาตอน2รีวิวโฮชินะ
楽しむぞ。
เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวโฮชินะเนี่ยเราไปคลิปหน้า
十二一重。カフカ。
ปึ๊บไป ให้ดูแบบคร่าวๆแล้วเรายังไม่อ่านเรื่อง skill เราอ่านเรื่อง skill เฮ้ยเรายังไม่ทำไอ้นี่ด้วยเอา ชุดอุปกรณ์ uni part ให้มันอ่ะ อันนี้คือโฮชินะเรายังไม่ทำ uni part ให้มันนะ uni part เหมาะกับอะไร น้องแบงค์คิดว่าอะไรคิดว่าไง uni part ต้องเหมาะกับเซตไหน อันนี้ยังไม่ทำ uni part ให้มันนะ แค่ up ตัวเดี๋ยวเราไปจัดหนักจัดเต็มในคลิปแล้วกันนะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวเราสร้าง uni part
やりにくいわ。
ให้โฮชินะด้วย นะครับผม จัดไปซิมาดันเจเน่ป้าบเรียบร้อย wave 2อย่างไว wave 2อย่างไว มา ไหวไหมแต่ว่าไคจูกับนารุมิแค่2ตัวก็ไหวนะด่านเนี้ย damage คีเหรอ โอเคจัดไป
トリは任せるで。
โคตรเท่ ulti มาแล้วครับ
楽しむぞ。十二一重。
น่าจะเหมาะสุด ลิซาร์ดไหมครับ มันพึ่งคลิได้เลยลิซาร์ดได้เลย บุสโตบัส ulti ไคจูครับ วายล่ะปุ๊บ เปี้ยงไม่ติดคี มากลางโล่มา สวยครับ มันยังไม่มีคาฟก้าล่างในมังงะใช่ไหมครับ หรือตามอ้างอิงตามอนิเมะ อ้างอิงตามอนิเมะด้วยแล้วก็ในเกมมันจะเป็นเนื้อเรื่องใหม่ครับในเกมจะเป็นเนื้อเรื่องใหม่
正面から狩る。
ในมังงะพี่ก็ยังไม่อ่านเหมือนกัน อย่าเพิ่ง spoil นะ โฮชินะก็ยังดูไม่ถึง ร่างใส่ชุดไคจูอุ้ยเจอฮาเมฮาเมห้ามาวะ ไม่มี damage เป้าเลยวะ
終わっとる。
มา ulti มาอีกแล้ว
楽しむぞ。
ลิซ่าคุ้มสุดนะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาสร้างลิซ่ากัน
十二一重。
สร้างลิซ่ากัน จัดหนักจัดเต็มแน่นอน ไป วอริดาเปี้ยงตรึปึ้ง 44,000 ลงไปนอนกองกับพื้น ไคจูก็ยังเป็นตัวที่แบบว่าโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตราย3 ดาวไปเลยถ้าเป็นอย่างเงี้ย3 ดาวไปเลย จัดไป 3 ดาวครั้งแรก โอ้โห จบอย่างสวยงามนะครับผม และนี่ก็คือการรีวิวซาแกนของผมนะ ด่าน 14 ยัง 2 ดาวอยู่เลย <laughs> reward ก็จริงๆแล้วก็ทำดาวเยอะไปก็ไม่มีอะไรครับ ได้แค่เครดิตเฉยๆ ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมตรงนี้ โอเค
主人の名前くらい覚えてもらう。
มาดูกันอีกทีถามว่าซาแกนเหมาะกับ
準備すんで。
始めましょうか。
ใคร มันจะออกตู้ในเร็ววันนี้เนาะ
僕がお前を使うんや。
มาดูตรง pick up นะ มันจะออกตู้วันที่ 1 ตุลานะครับ1แล้ว 1 ตุลาเนี่ย คอมก็จะมาพอดี บน Steam นะครับ บน Steam จะเปิดให้ดาวน์โหลดวันที่ 1 พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นซาแกนนะครับ ถ้าใครแบบผู้เล่นใหม่มาสุ่มได้นะ มาสุ่มได้เหมือนกัน เพราะว่าตัว defense ที่ดีแล้วครบเครื่องมากๆนะครับ
見つけてみせる。
เรื่องของการที่
僕が何をも。
เธอนั้นสามารถ ยั่วยุศัตรูได้นะครับ
始めましょうか。
สร้างโล่ให้ตัวเองได้ ยิ่ง C ถ้าใครได้ตัวซ้ำเนี่ยจะดีมากๆนะครับ เพราะว่าให้ cri damage 30% 2 turn กับฝ่ายของเราทั้งหมดด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเป็นหนึ่งตัวที่ปั้นง่ายด้วย ปั้นง่ายมากๆนะครับ จะเห็นได้ว่าผมไม่มีอาวุธก็เล่นได้แล้วนะครับผม ยูยูศัตรูเคาน์เตอร์ศัตรูทำ damage เผาไหม้นะครับ เป็น damage DoT ด้วย แล้วก็ ช่วย support ทีม แล้วก็ตัวเองก็มี damage ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเค ฝากไว้เท่านี้ กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผม ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วคลิปหน้าครับ
準備すんで。
โอ้ชินาโซชิโร่ ไคจู number 10รอทุกท่านอยู่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ